ตัวนี้เป็นทางลง เปเวอร์ เปเวอร์นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาค้อนะจ๊ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลด้วยนะคะ เมื่อยค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ เราอยู่ที่เขาค้อ เราอยู่ที่โรงแรมนะจ๊ะ ข้างหลังบ่สวยบ่ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Hill นะคะพี่น้อง The Hill เขาค้อนะจ๊ะ The Hill เขาค้อนะจ๊ะ บรรยากาศดีมาก แต่เหนื่อยเดินขึ้นมา อันนี้เป็นสถานที่จอดรถนะคะ โอเค เดี๋ยวจะให้ดู ตรงนี้เป็นที่รับประทานอาหารเป็น breakfast นะจ๊ะ นะคะ นี่ ให้ดูป้ายเลย The Hill เขาค้อนะจ๊ะ The Hill at เขาค้อยอมรับว่าปังมาก เดี๋ยวเราจะได้ เดี๋ยวเขาสิได้ย่างลงไปเบิงวิวธรรมชาติแล้วก็ห้องพักของที่มาดามจูน book ไว้นะคะพี่น้อง โอเคเดี๋ยวเจอกันจ้า เดี๋ยวเดินไป ตัวนี้เป็นทางลง เปเวอร์ เปเวอร์นะคะผู้ใดจะมาก็มาได้เด้อจ้ะ The Hill อันนี้เป็นที่รับประทานอาหารเช้านะจ๊ะ เป๊ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องกัน ดีมาก นะคะ เสียงดังไม่ได้นิดนึง อันนี้จะเป็นห้องรวมนะจ๊ะ นี่เป็นห้องรวม และข้างล่างจะเป็นเต็นท์ดูวิว สวยมาก สวยมาก จะรีวิวสวยๆ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งห้องกันจ้ะพี่น้อง มา อันนี้จะเป็นห้องน้ำรวมเนาะเราจะอยู่กับแบบว่า เนี่ยห้องน้ำนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไป มาอันนี้เป็นเต็นท์ของจูนเองนะครับพี่น้อง เออหัวตามพี่
ก็จะเตะรองเท้าเด้อ
นี่ ดูวิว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  จ้า
แดดมันมันแดดห่อนนี่แต่บ่จนมันมี
เนี่ยเป็นวิว
แดดจนมันมี
เดี๋ยวจะให้เบิ้งห้องนอน ห้องนอน อันนี้โซเฟอร์ โซเฟอร์นะคะ อันนี้แม่บุ๋มจ้าแม่บุ๋มจ้า
สวัสดีค่ะ
จะมีสองเตียงแบบนี้นะพี่น้องจะมีทีวีกันกลาง มีสองเตียง
เป็น room service
อืม room service นะคะ นะคะอุปกรณ์ครบมีแอร์ด้วยมีทีวีมีพัดลมนะคะพี่น้องพัดลม นี่แหละจุนสีน้อยมองนี่แหละค่ะพี่น้องอย่าลืมนะคะมาเด้อมาเด้อเดอะฮิลนะคะ at เขาค้อนะคะพี่น้องไก่แน่แต่หัง
รองเท้าดูสกปรกหมดเลยอ่ะ
ไก่แน่ตะกะ แกกะคุ้มคุ้มอยู่บ่แม่
กุ้ม
คุ้มอยู่บ่
กุ้มกุ้ม
เมืองสภาพ
เหนื่อยมาก
เมืองสภาพ เมืองสภาพอ่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวตอนแรกเขาสิเดมีการปิ้งย่างเนาะปิ้งย่าง
ใช่
ปิ้งย่างเรื่องบ่ล่ะแม่คอย ปิ้งย่างปิ้งย่างเขาสิกินข้าวกันนะคะโอเคเราเพิ่งมาถึงแล้วเจอกันตอนเย็นนะจ๊ะ ไปแล้ว จ้า หลังจากที่เขาเปลี่ยนสุดแล้วนะจ๊ะพี่น้องอืมเปลี่ยนสุดแล้วตอนนี้ก็จะเป็นเป็น time dinner นะจ๊ะ dinner time นะจ๊ะ แล้วก็กับพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็แม่ๆนะคะ วันนี้เรามาสี่สาวนะคะ
พี่สาวพาวเสน่ห์
สี่สาวพาวเสน่ห์พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังแน่พี่น้อง ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังแน่เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะจ๊ะ คุณแม่ผู้อาวุโส
สวัสดีค่ะวันนี้
อืม วันนี้เรามาใน เรามาในชุดแบบว่าอะไรนะคอเต่าเนาะ
ทีมคอเต่า
อืม ปิ้งย่างย่างหมูย่างกุ้งนะคะพี่น้อง อันนี้พี่ซีรีส์นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี จูน Channel ค่ะ
ค่ะพี่น้องเบิ่งอาหารการกินที่ร้านของพวกเฮา ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งที่เฮายังบ่เฮ็ดก็คือหมูกระทะแม่นบ่เอื้อย
จะบอกไว้ก่อนว่าอันนี้ไม่ใช่อาหารของโรงแรมนะคะ
อืม
เราเตรียมมาทำ
เราเตรียมมาทำเองนะคะ นะคะพี่น้องอันนี้เป็นโซเฟอร์ อืมโซเฟอร์น้องสาวสุดที่รักอืม
เดี๋ยวมาดูก่อนค่ะเดี๋ยวแนะนำก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ
เพิ่นอืมมีหยังในเอื้อยอ่ะ
แนะนำก่อน อันนี้นะคะเบื้องต้นเลยอ่าอันนี้ก็จะเป็น ปูอัดนะคะเมื่อเช้าเนี่ยเราไปแวะแมคโครใช่ไหมคะ
อืม อืม
เป็นบอเอาไปแวะซื้อของอันนี้ก็จะเป็นอ่า
แมน
กุ้งแช่น้ำปลานะคะ
กุ้งแช่น้ำปลานะคะ
กุ้งแช่น้ำปลาส่วนอันนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลปิ้งย่างนะคะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ
ค่ะ
เห็ด
เห็ดออริจิ
เออเห็ดออริจิซื้อซื้ออยู่ที่สวนเลยค่ะแล้วก็เอามาปิ้งย่างนะคะอ่าส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักที่เราแบบ
อืม เออ เอามื้อนี้คือแต่งฉ่ำแท้
เอาบ่ได้เดวันนี้เรามาเอ่อ เอ่อมาฉลองแบบ birthday มาดามจูนนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เราก็ต้องจัดเต็ม
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ
เอ่อโอเคค่ะถ่ายภาพนิ่งกับโชเฟอร์นะคะน้องเล็กนะคะ
อืม
วันนี้เราขับรถมาใช้เวลาประมาณ
อืม
เราออกจากจากบ้านประมาณตีสองใช่ไหมคะมาดาม
แมนแต่ถามมาแต่แต่ถามว่ามามาพี่เนี่ยไก่ดะคุ้มบ่แม่เอา
มาถึงนี่ กระคุมแล้วเนาะเห็นบรรยากาศละหายเมื่อยค่ะพี่น้องค่ะ
อืม อืมหายเมื่อยหายเมื่อยยอมรับว่าหายเมื่อยนะคะ
เป็นทริปที่จองล่วงหน้าประมาณหนึ่งเดือนนะคะ
อืม ขอบคุณเอื้อยขอบคุณเอื้อยเด้อที่แบบว่ามา เขาบอกว่าจะมาแนวเซอร์ไพรส์เป็นบ่
ค่ะ
มีแนวเซอร์ไพรส์เป็นบ่
มีอยู่มีอยู่จักหน่อยพละ
อืมแต่บ่ฮู้ว่าจูนจูนกับบ่ฮู้คือกันนะคะ
อืม แค่แต่งตัวนี่ก็เซอร์ไพรส์แล้วค่ะ
อืมค่าแต่งตัวกัน
มาดามจูน
ไฟกับเตรียมมา
เซอร์ไพรส์
มาดาม
อืม
เอง
จูนไม่รู้ว่าจะแต่งตัวนะคะอันนี้คือเตรียมเตรียม
อืม
option มาเองนะคะ
อืม
ใช้เวลาประมาณห้านาทีนะคะในการปาดหน้า
อืมอันนี้ก็เพิ่น
ไฟก็เอามาเอง
ไฟก็เอามาเองพี่น้อง
อัน อันไฟนี่พี่น้องเห็นอันนี้ขึ้นไฟไฟของเฮาเอามาเองนะคะ
นี่ ทางเต็นท์อื่นก็จะว่ามีนะคะเบื้องทางพุ่นแต่ทางเฮาเนี่ยสิมีนะคะพี่น้อง
ซึ่งถ้าจิบแล้วแล้วก็หันหน้าไปทางนี้
เดี๋ยวจูนกับสิได้กินข้าวนะคะ
เออพอพอ
แม่ ลงมากินข้าว
โอเคค่ะ
เออเดี๋ยวเฮากับสิได้กินข้าวกันนะคะ เราจะได้กินข้าวกันนะคะพี่น้อง โอเคเนาะโอเคจ้าเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนยั่วๆนะจ้า อันนี้ปูอัดบ่ยาย
จ้า
อันนี้ปูอัดปูอัดกับวาซาบินะจ๊ะสวัสดีจ้าพี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาแล้วตอนนี้เป็นการกินอ๋อ
อะไรอีกล่ะ
การกินนะจ๊ะอันนี้เห็ด แม่ปิ้งให้เห็ดออริจินะจ๊ะเป็นกุ้งนะจ๊ะ กุ้งนะจ๊ะเดี๋ยวจะกินให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะอันนี้เป็นปลาหมึก น้ำจิ้มยายบุ๋มเฮ็ดเอง น้ำจิ้มยายบุ๋มเฮ็ดเองแล้วก็จะมีแบบว่า น้ำ อะน้ำอย่างนี้น้ำบักตูมพี่น้อง อืม เลิศ อันนี้จะเป็นอ่าอะไรแม่เขาเรียก
เอ่อหัวไชเท้า
หัวไชเท้านะจ๊ะพี่น้องหัวไชเท้าอันนี้กุ้งแช่น้ำปลาเนาะ
อืม
อืมมีค่ะเดี๋ยวเฮายังเหลือหมูกระทะนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาดามจุนขอกินก่อนขอกินในเบิง ปลาหมึก อืม เอาเยอะ พักนี่ พักมากเลยเนี่ย
เอ่อผักมาแต่ตั้งแต่เป็นเป็นผักที่ปลูกปลอดสารนะคะปลอดสารปลอดสาร
อืม ต่อสามเมื่อ ฮะ อืม กุ้ง
เอาแล้วซอสวาซาบิมีอยู่ในนี้
นั่นน่ะ
มีเยอะเลยค่ะ
มีเยอะ พี่น้องกุ้ง
ไม่ซอสอยู่ในนี้
ซอสอยู่ไหนคิง
ซอสอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังค่ะ
ขอแกะกุ้งกันนะพี่น้องขออนุญาตใส่มือนะคะ
ไม่ใช่
ก็ตรงนี้แหละตัว
อืม อืมขออนุญาตใส่มือ กินให้พี่น้องมึงก่อนพี่น้องอยากเห็น
เอาที่คิงซื้อมาอยู่ไหนคิง
อืม
มันจะมีอีกตัวหนึ่ง
แม่ตอนนี้มีความสุขบ้าอันนี้หมูย่าง
อุ้ยไม่ไม่เราบอกข้างหลังนั่นน่ะมาดาม
อืม หมูย่างนะจ๊ะ เดี๋ยว ขอกินอีกอย่างหนึ่ง เออ
มัน
แซ่บและมีความสุขนะคะพี่น้องอืม
เฮาบ่ได้ออกไปไสเนาะเฮาอยู่แต่ห้องนี่เด้อนี่
อืม อืมเออ
มองออกไปข้างนอกเป็นไรคะมาดาม
ฮะ ตรงนี้เหรอ
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ เวลาตอนนี้
มืดแล้ว
วัน
กำลังจะหกโมงนะคะหกโมง
มืดแล้วนะครับพี่น้อง
กำลังจะมืดค่ะ
อ่ะ อันนี้เป็นปูอัด ปูอัดโรยด้วยวาซาบินะจ๊ะพี่น้อง สิบตุยหลายนะจ๊ะมันสิเหินดังอุ้ยหลายแท้ มันสิเหินดัง อืม กินลงไปแล้ว อ้าว โอ้ อ้าว แบบเรื่อง
กินน้ำติละนาง
อันนี้ไม่ได้ย่างเลยนี่
อ่ะพี่น้องกินให้พี่น้องมึงก่อน
อะไร
กินพี่น้องมึงเด้อ
บรอกโคลี
อืม
ค่อยๆย่างไป
อยู่ไหน
ค่อยๆย่างไปพี่น้อง
กุ้งแช่น้ำปลาใช่ไหมคะ
อืม
อันนั้นอยู่ไหน
กุ้งแช่ปลา
อันนี้ใส่ได้บ่ใส่วาซาบิได้เหรอ
นู่นนี่อาจจะบ่มีแบบว่าแต่กล่องอาจารย์มีดีซีดีละทายให้
ตรงนี้
อืม พี่น้อง หามาเล่าว่างกับเจ้าของ มาเที่ยวกับคนที่เจ้าของหักมาเที่ยวกับคนที่ รู้ใจนะครับพี่น้อง อาหารสื่อมาเฮ็ดอินเอง นะคะ
คิงบะแมน
ขอบ
ตัวนั้นอยู่ไหน
ขอบคุณสถานที่ที่อยู่ที่นี่ก็คือเขาค้อนะจ๊ะ The Hill at เขาค้อนะครับพี่น้องบรรบรรยากาศมี เต็นน้อยเต็นใหญ่มีบ้านเป็นหลังนะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวจูนขอกินเยอะกันยั่วๆจ้า มา ตามด้วย น้ำบักตูม สุดยอด
อร่อยไหม
แซ่บป่ะแม่
อร่อยไหมตัวนี้
อร่อย สุดยอด เยี่ยมจริงๆ ได้บรรยากาศด้วย โอเคค่ะ อาหารเย็นเสร็จแล้วนะคะพี่น้องก็คือเดี๋ยวเฮาสิพายางขึ้นไปเบิงวิวข้างบนนะคะพี่น้องเดี๋ยวสิพายางขึ้นไปเบิงวิวข้างบนว่างามซำใดนะคะพี่น้องเดินตามมาเลยจ้า อาจจะมืดนิดนึงนะคะ โอ้ยทางฝั่งนี้ สวยมาก พอกล้องใหม่มันบังนะคะพี่น้อง มา บรรยากาศแบบนี้ชิลๆแบบว่า อากาศ อากาศกำลังเย็น อากาศกำลังเย็น เพราะว่าเขาสิได้ตั้งเตากินหมูกระทะอีกรอบนึง นะครับพี่น้อง ดูสิ เป็นแบบว่ามันเป็นแบบว่าได้บรรยากาศนะคะ พี่น้องเบอร์ ต้อนรับเข้ากับอ่อ Happy New Year แล้วก็ Merry Christmas
เป็นอุโมงค์ไฟใช่ไหมคะ
อุโมงค์ไฟ เกี่ยวกับอ่อ เขาแต่งเพื่อจะต้อนรับเกี่ยวกับ Merry Christmas วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็จะเป็น Happy New Year นะคะ พี่น้องช่วงนี้มันก็สิแบบว่า หนาวมาก เริ่มเย็นแล้วเนาะพี่เนาะ
อันนี้ห้องยางมาเอาผ้าห่มพร้อมนะคะนี่ ก็เลยขึ้นมานะคะ
เดินมาเอาผ้าห่มด้วย
ถือโอกาสถ่ายบรรยากาศกลางคืนให้พี่น้องเบิ่งนำ
เออให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวฮอสิขึ้นไปทางดาดฟ้า มีดาดฟ้าข้างบน ตรงกินข้าว นะคะ อันนี้เป็นสถานที่จอดรถที่จูนถ่ายไปให้ดูแล้ว
มานะคะ
ผู้ใดอยากมาพักกับมาพักได้นะคะ บริการดีมาก อุปกรณ์การทำกิน ฟรี นะจ๊ะ นี่คือบรรยากาศข้างบน นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมอีก อีกฝั่งหนึ่งแต่จะเป็นกับแบบ แบบเต็นท์นะคะพี่น้อง ดูสิ เป็นบรรยากาศมากเลย โอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวฮะ
เบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกันแป๊บนึง
ให้พี่น้องเบิ้ง เดี๋ยวจะถ่ายอ่ะ ช่วงตอนเช้าให้ดูอีกนะคะ ช่วงตอนเช้าตอนเช้าให้อีกว่าจะเป็นแนวใดนะคะ เขาสิได้เบิ้งเมฆเหนื่อยอยู่นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เหนื่อยเดี๋ยวฮะ
ของเราอยู่ข้างล่างสุดเลยเนาะ
อืมเดี๋ยวเฮาทริปนี้เป็นทริปที่คุ้มค่ามากแต่ก็ภูมิใจเนาะพี่น้องขอบคุณเอื้อยเอื้อยฮักเอื้อยแพงแล้วก็ขอบคุณหมู่ทุกคนที่ นะคะขอบคุณ เอฟ ซี สุภูสุคนนะคะที่ เนาะที่ได้มาเฮ็ดที่ได้มาทริปนำกัน มากินข้าวกินน้ำนำกันหน่อยแห้งสิเฮาที่มีโอกาสสิมาเฮ็ดแบบจั่งซี้นะคะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีหน้าที่นะคะโอเคเดี๋ยวมื้ออื่นสิถ่ายหมอกให้เบิ่งตอนเช้านะคะโอเคเจอกันจ้า
เขามีเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ มีเซอร์ไพรส์มาดามจูนนะคะ
มาข้ามมันก็ได้
อันนี้เป็นห้อง วิกเกือบหลุด
ผู้ใดดังไฟอยู่
Happy birthday
To you.
Happy birthday
อะไรคะ
มีคนมาเซอร์ไพร
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
ส์ ให้พรแน่
ตอนนี้ขอให้ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้ลำลำรวยๆ สุขภาพแข็งแรง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
อืมฮักแม่เด้อฮักแม่เด้อฮักเด้อฮักเด้ออืม thank you thank you
Happy birthday to you.
ขอให้อยู่แบบนี้นำกันตลอดไปนะจ๊ะฮักแพงกันนะจ๊ะสาธุ
ปุ๊บใส่น้ำที่ล่ะ
บ้า
โอเคนะคะพี่น้อง มีคนมาเซอร์ไพรส์มีคนมาเซอร์ไพรส์ขอบคุณ
ใส่น้ำเนี่ยน่ะ
ขอบคุณขอบคุณ
ถอดวิก
ขอบคุณขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะจ๊ะ และก็ขอบคุณ เอฟ ซี สู่ผู้ทุกคนที่ติดตามจูน Channel นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้จูนด้วยนะคะ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ เดี๋ยวเฮาสิได้นอนแล้วนะคะ พี่น้อง หนาวค่ะความอื่นเสาร์สิได้ทายหมองพี่น้องเบิ่งอีกคลิปหนึ่งนะคะ ไปแล้วนะคะ โอเค good night ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย
ไหนค่ะ บ๊ายบายซี